ทะยานสู่สากลการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา นายกฤษภูมิสุวรรณผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาหรือผู้จัดการอพท.ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลากล่าวถึงความสำเร็จของการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาว่าจากความร่วมมือของชุมชนสู่การยอมรับในเวทีโลกวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกความสำเร็จและทิศทางในอนาคตของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลากับอพท.ความสำเร็จที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นพลังของทุกคนในชุมชนโดยมีอพท.เป็นผู้สนับสนุนเริ่มกันที่เมืองเก่าสงขลาที่เพิ่งคว้ารางวัลใหญ่ระดับโลกถึงสองรางวัลคือการเป็นหนึ่งในร้อยแหล่งท่องเที่ยวยั่งยืนของโลกปี สองพันยี่สิบสี่ และรางวัลพาต้าด้านการฟื้นฟูเมืองเป็นเครื่องการันตีคุณภาพที่ไม่ธรรมดาข้ามมาที่ฝั่งจังหวัดพัทลุงก็ไม่น้อยหน้าทะเลน้อยทะเลน้อยได้รางวัล Skoll International Sustainable Tourism Award สองพันยี่สิบสี่ ประเภทความหลากหลายทางชีวภาพทางบกและทางทะเลจัดโดยสมาคมสกอลสากล Skoll International ได้รับการจัดอันดับรองชนะเลิศอันดับที่สองจากเก้าผลงานที่ส่งเข้าประกวดในรางวัลประเภทเดียวกันแล้วก้าวต่อไปคืออะไรอพท.วางแผนยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจไว้โดยจะเน้นการนำนักท่องเที่ยวเข้าสู่ชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม หนึ่ง การท่องเที่ยวทางรางโดยร่วมมือกับการรถไฟพัฒนาเส้นทางตั้งแต่สถานีหาดใหญ่สู่สถานีต่างๆในพัทลุงเพื่อเชื่อมโยงนักท่องเที่ยวเข้าถึงชุมชนได้ง่ายขึ้น สอง การท่องเที่ยวทางน้ำฟื้นฟูวิถีชีวิตดั้งเดิมพานักท่องเที่ยวนั่งเรือชมความงามของทะเลสาบสงขลาตอนล่างเชื่อมโยงเมืองเก่าสงขลาสิงหานครและเกาะยอเข้าด้วยกันและ สาม การท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมส่งเสริมการใช้จักรยานโดยมีพื้นที่นำร่องที่ทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดนี่คือบทพิสูจน์ว่าการท่องเที่ยวที่เติบโตไปพร้อมกับชุมชนและสิ่งแวดล้อมนั้นเป็นไปได้จริงและสวยงามเพียงใดมาร่วมสัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ยั่งยืนที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาด้วยกัน